เอาไปใช้ได้เลยสบายครับ
ก็คือเหมือนทำใจไว้ตอนแรกแล้วว่ามันไม่ใช่ของเรา
ใช่ครับมันไม่ใช่ของเราแน่นอน
อืม
คือตรงนี้ผมกะมาอยู่ได้แค่ เริ่มต้นที่มาทำเนี่ยก็ได้คุยกันว่าเอออาจจะต่อได้อะไรได้อย่างเงี้ยผมก็คิดว่าเออถ้ามันต่อได้อีกสักทีหนึ่งมันก็คุ้มแล้วเราก็ได้ใช้ตรงนี้เป็นรังเหย้าสัก
อืม
ห้าปีหกปีอ่ะมันก็
อืม ได้สักเฟสที่สองก็โอเคเฟสที่สามอะไรอย่างนี้
อ่าเรา เราก็ถือว่าถ้าถ้ามันอยู่ได้ห้าหกปีอ่ะตอนนั้นน่ะแฟนคลับมวลชนมันมันแน่นแล้วอ่ะเราสามารถ
move
move ขยายหรือว่ายกระดับสโมสรขึ้นมาอีกระดับหนึ่งได้แล้ว
อือฮึ
ครับ
ในเมื่อปัจจุบันนี้มันเกิดความเสียหายแบบนี้แล้ว
อือ
จะเอาอย่างไรต่อจะฟ้องเอ่อคนที่เราไปเช่าสัญญาต่อมาอีกทอดหนึ่งหรือเปล่า
อ๋อก็ก็คงไม่ได้ฟ้องอะไรครับเพราะมันก็ ส่วนหนึ่งเราก็ผิด ส่วนหนึ่งเราก็ผิด
ก็ยอมรับด้วยว่าส่วนหนึ่งเราก็ผิด
อ่าเราผิดเราผิดเราเราเราผิดแน่นอนในเรื่องของ การการมาสร้างโดยไม่ดูอะไรให้มันให้มันดีๆก่อนแล้วก็
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็ทำข้ามขั้นตอนไปด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืม
ส่วนหนึ่งเราก็มีความผิดอยู่แล้วซึ่งเจ้าของที่ดินเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับเขาเขาให้ที่ดินมาให้เช่าเขา
ก็ถูกต้องตามคอนเซ็ปต์ของเขา
ใช่ครับโดยโดยแนวคิดที่เขาเอามาให้เช่าเนี่ยเขาไม่ได้ผิดอะไรเลย
อืม
มีแต่เราเป็นฝ่ายผิดผมถึงบอกไงไอเราผิดอยู่แล้วเราจะไปนั่ง
อืม
ไปตื้อไปอะไรอย่างเงี้ยมัน
ไม่ได้อะไรขึ้นมา
ไม่ได้อะไรขึ้นมาแน่นอนแล้วยิ่งไปฟ้องก็ยิ่งมาเพิ่มเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเอาเวลาไปทำสโมสรดีกว่า
อืม อืม
เอาเวลาไปคิดว่าจะไปทำอะไรต่อดีกว่า
ครับ
ครับ
ครอบครัวเข้าใจไหมได้ว่าอะไรได้ให้กำลังใจยังไงบ้างหรือเปล่า
ก็ก็ไม่นะครับครอบครัวก็โอเคก็ยังไปตามดูบอลกับผมทุกอาทิตย์ ก็ มาเจอกันที่สนามซ้อมไป ตามไปดูฟุตบอลทุกอาทิตย์เขาก็สนุก
เข้าใจ
ครับเขาเข้าใจเขา เขารู้เขาห้ามไม่ได้อยู่แล้วมั้งผมว่า
อ่ะ สรุปจบกันหน่อยสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ครับ
พี่ป๊อปได้อะไรกับมันบ้างได้เรียนรู้ได้เป็นบทเรียนได้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง
เอ่อ บทเรียนก็แน่นอนก็เรื่องเกี่ยวกับคือผมเนี่ยผมทำอะไรเร็วไงทำอะไรใจร้อนทำอะไรเร็วตรงนี้เป็นเป็นข้อเสียผมเลยคือคิดอะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทำเลย คือแบบเดินปุ๊บถอดเกียร์ถอยหลังออกเดินหน้าเต็มตัวผมสไตล์แบบนี้เลยมันก็เลยมันก็เลยตรงเนี้ย
ครับ
มันก็เป็นบทเรียนให้ผมนะแต่ว่า ผมก็ยังคือไอ้ไอ้ไอ้เรื่องนี้ผมรู้มาตั้งนานแล้วเกี่ยวกับตัวผมตรงเนี้ยแต่ผมก็แก้ไม่ได้ ผมก็ยังเป็นคนทำอะไรอย่างนี้อยู่คิดอะไรเร็วๆทำอะไรเร็วๆอยู่
ครับ
ครับก็หวังว่าวันข้างหน้าผมจะมีความละเอียดขึ้น หวังว่าจะมีคนมาฉุดรั้งผมบ้างเวลาที่ผมตัดสินใจอะไร เร็วๆมากๆอย่างเงี้ย ครับ
ครับ แต่ก็แน่นอนนะจากกำลังใจที่ได้เห็นอยู่ตรงนี้จาก
อือฮึ
ในแววตาของพี่ป๊อปอะไรหลายๆอย่างยังรู้สึกเลยว่ายังมุ่งมั่นที่จะทำทีมฟุตบอลอย่างนี้ต่อไป
ครับ
อนาคตก็น่าจะมีโปรเจกต์ ครั้งยาวของกรุงธนบุรี เอฟ ซี ขึ้นมาอีกหรือเปล่า
มีครับมีแน่นอนก็ เนี่ยถึงตอนนี้ก็มีคนเสนอที่มาสองแปลงสามแปลงแล้วให้ไปดูให้ไปอะไรแต่เราก็ต้องคือโจทย์แรกก็คือว่ามันจะต้องอยู่ฝั่งธน ครับแล้วก็คิดเล่นๆนะในโปรเจกต์ในในในหัวก็คือว่า คือในได้แปลงหนึ่งสามสี่สิบไร่มาเนี่ยก็ดีเราก็อาจจะทำเป็น park เลย
อืม
เป็น park แล้วก็มีสโมสรอยู่ข้างในมีสนามเหย้าอยู่ข้างในทำเป็น park สวนสาธารณะส่วนหนึ่งเป็น community mall ส่วนหนึ่งเพื่อให้เช่าร้านอาหารมีศิลปะดนตรีกีฬาอยู่ข้างในคือผมคิดว่าถ้ามันมีศิลปะดนตรีกีฬาอยู่ตรงนี้แล้วเยาวชนเข้ามาตรงนี้ มันไม่มีทางเลี้ยวไปแว้นไปหายาบ้งยาบ้าอะไรคงไม่มีละ
อืม
เขาอยู่กับศิลปะดนตรีกีฬาสามอย่างเนี่ยเขา ชีวิตเขาทัศนคติในการดำเนินชีวิตเขา ไปในทางที่ดีแน่นอนผมคิดว่าถ้าได้ตรงนี้มาเนี่ย ถ้ามีที่ตรงนี้เราก็จะมาวาง layout กันใหม่ว่าจะเป็นอะไรแล้วก็จะไปทำแผนธุรกิจมา หาเสนอผู้ร่วมทุนนายทุนอะไรก็ว่ากันไป
อืม
ตามเรื่องของแผนธุรกิจในอนาคต
อืม แล้วจริงๆแล้ว พี่ป๊อปนี่มีแผนมีโปรเจกต์ต่างๆและดูเป็นขั้นเป็นตอนไปในทุกรายละเอียดนะ
ครับ
จริงๆน่าจะเป็นทีมที่ ได้รับเงินสนับสนุนจากกกทนะไม่สมควรจะอยู่ใน <laughs> ในสี่ทีมนะที่ไม่ได้นะปีหน้านี่งบสองล้านด้วย
ปีหน้างบสองล้านเหรอเอาคุยเรื่องปีนี้ก่อนดีกว่า
ปีนี้ก่อนดีกว่า
นะเอาคุยเรื่องล้านหนึ่งก่อนดีกว่าคือเริ่มต้นเนี่ยบอกว่าได้เจ็ดสิบเจ็ดทีม
อืม
มีกรุงธนบุรี มีรังสิต ศรีสะเกษยูไนเต็ด
อืม
แล้วก็ เซ็นทรัลราชสีห์ ที่ว่าจะไม่ได้
อืม
นะครับก็ ก็ทำไปทำมาก็บอกว่าได้
อืม
ได้เราก็ยื่นหนังสือไปแล้วคราวนี้ก็กำลังคุยกันอยู่ตามกันอยู่ว่าเป็นยังไง
อืม
ครับถ้าผู้ใหญ่มาดูอยู่ก็ ช่วยดูให้เราด้วยแล้วกัน
ช่วยดูให้เราด้วย
ครับ
ยังไงทั้งหนึ่งล้านของปีนี้นะสองล้านของปีหน้าน่าจะเข้ามาเป็นประโยชน์จริงๆ
ครับผม
สำหรับกรุงธนบุรี เอฟ ซี รวมถึงแฟนบอลของฝั่ง กรุงธนด้วยก็ยังไงก็ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับงบประมาณของทีมกรุงธนบุรี
ครับผม
เอฟซีนะครับ
<laughs> โอเค ครับ
อ่ะครับและนี่ก็คือพี่ป๊อบครับคุณวิรชาติสถิตไตรภพครับประธานสโมสรกรุงธนบุรี เอฟ ซี ครับแขกรับเชิญของรายการสถานีฟุตบอลไทยวันนี้ครับหวังว่า หลายๆท่านครับก็น่าจะได้รับความกระจ่างและก็ได้รับบทเรียนไปนะครับสำหรับเรื่องราวของทีมกรุงธนบุรี เอฟ ซี ครับกับเรื่องรังเหย้าของพวกเขาครับที่ต้องถูกถูกทิ้งลงไปอย่างน่าเสียดายเหมือนกัน
ครับ
ครับผมครับนี่คือรายการสถานีฟุตบอลไทยของเราในวันนี้ครับกับพี่ป๊อปครับคุณวิรชาติสถิตไตรภพครับเสียสละเวลามาเป็นแขกรับเชิญให้รายการสถานีฟุตบอลไทยครับก็ต้องขอบคุณด้วยครับ
ครับ
ครับก็เวลาหมดหมดเวลาลงแล้วครับกลับมาพบกันได้ใหม่ครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับตั้งแต่เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปครับกับเรื่องราวที่น่าสนใจของการฟุตบอลไทยมาพูดคุยกันแบบสดๆแบบนี้นะครับวันนี้ลาหมดขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ